สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกันนะคะ ก็มาอยู่ที่สวนสักค่ะสวนสักทั้งหมด3ล็อก3แปลงติดกันนะคะ อยู่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่นี่เรียกว่านิคมกระเสียวค่ะ มาดูเมื่อกี้ ไปดูที่โครงการซอยหนึ่งใต้มานะคะ ก็ได้ไลฟ์สดด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนมาดูแปลงนี้บ้างนะคะ วันนี้มาอัปเดตกัน วันนี้ฝนฟ้าเปิดนะคะ ก็อากาศดีก็เลยมาอัปเดตนะคะ อยู่ที่นิคมกระเสียวนะคะโฉนดครุฑแดงไม่ต้องกลัวค่ะ มีทั้งหมด 3 ล็อกติดกันเลยนะคะ แปลงละ 1 ไร่กว่าๆนะคะ เดี๋ยวใส่ผังให้ดูนะคะ ก็ตรงนี้แค่ไม้สักที่เห็นนะคะ อายุ 15 ปีขึ้นไปพร้อมใช้งานต้นเล็กก็เอามาทำอื่นๆได้ทำเฟอร์นิเจอร์ได้เป็นบางส่วนนะคะ เป็นที่ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เราได้นะคะ แค่ เฉพาะไม้สักก็คุ้มแล้วค่ะนะคะ วันนี้ครูกันก็ยินดีกับทุกท่านเลยที่ได้มาชมพร้อมๆกันกับครูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ส่วนเรื่องรายละเอียดการเดินทาง เดี๋ยวเราคุยกันไป เราก็พูดกันไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยววันนี้ฝนจะตกอีกนะคะ ช่วงนี้พายุเข้านะคะ ก็ให้ทุกท่านระวังในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ แต่ที่นี่ปลอดภัยค่ะ ที่นิคมกระเสียวนะคะ อยู่ห่างจากเขื่อนกระเสียวเพียงแค่ 15 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่นู่นกันไปเดี๋ยวเราเข้าไปดู สวนไม้สักด้วยกันนะคะ ตอนนี้นะคะครูกันก็ยืนอยู่ที่ในสวนไม้สักของเรา ซึ่งทางเดินออกไปนั่นนะคะ ที่มีคนอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็คือปากทางเข้านะคะ ปากทางเข้ามาในซอยเขาเรียกว่าซอยสามกลาง พอเข้ามาแล้วมันจะมีแยกเข้ามาอีกประมาณ 50 เมตรนะคะ ผ่านบ้านเรือนผู้คนเข้ามานะคะ ก็ในสองฝั่งนะคะ ฝั่งถ้าทางเข้ามาเดินเข้ามาทางที่ให้เห็นนะคะ แปลงนี้ก็จะอยู่ด้านขวาก็ซึ่งเขาก็มาสร้างบ้านสร้างเรือนอยู่แล้วในสวนไม้สัก ไม้สักนี้ใช้งานได้แล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็คือมีเจ้าของหมดแล้ว ทีนี้เราก็มาเหลือฝั่งนี้ไปเราเดินไปดูกันเรื่อยๆนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นโฉนดแรกครุฑแดงนะคะ ก็มีหมุดมีอะไรเรียบร้อยแล้วไฟประปามีให้เรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาหาพลอยปวีได้เลย 0956979791 หรือ 0811577415 นะคะสวนไม้สักใช้งานได้แล้วด้วยนะคะ ไร่ละ 390,000 แต่ว่าแปลงหนึ่งเนี่ยล็อกหนึ่งเนี่ยไม่ใช่แปลงละ1ไร่นะคะ ก็เป็นแปลงละ1ไร่กว่าๆเดี๋ยวใส่ผังให้นะไฟฟ้าก็มีให้แล้วนะคะ ท่านดูด้านหลังแปลงนะคะ ด้านหลังโครงการอ่ะด้านหลังแปลง ที่เห็นหลังไม้สักน่ะก็จะเป็นเหมือนเป็นทางน้ำเป็นคลองส่งน้ำนะคะ ซึ่งไม่ได้อยู่ในเนื้อที่ของเราค่ะไปเราเดินไปคุยกันไปนะคะ ตรงนี้อยู่ที่ซอยสามกลางที่นิคมกระเสียวโฉนดก็เป็นครุฑแดงค่ะ ดูไม้สักใหญ่ไหม สร้างบ้านได้แล้วนะคะ ในเนื้อที่1ไร่เนี่ยก็จะมีไม้สักอยู่เกือบ400ต้นเลยนะคะ ภูเขาค่ะน้ำไม่ท่วมหรอกแต่ดินดีมากดินดีมากค่ะ น้ำไม่ท่วมแต่ มันจะมีทางระบายน้ำเป็นช่องทางน้ำที่จากเขาอะค่ะเป็นธรรมดานะคะ ด้านหลังที่เห็นมีต้นกล้วยนั่นน่ะเหมือนเป็นช่องทางที่น้ำไหลลงแต่ไม่ได้อยู่ในเนื้อที่ของเรานะ และแต่ละโฉนดหน้ากว้างมากๆเลยค่ะ เป็นเรื่องที่ดีมากดีงามเลยค่ะ โหสวยมาก ไปตอนนี้เรากำลังจะมาสุดในโฉนดแปลงแรกกันนะคะ เรามาเห็นแล้วโฉนดแรกของเราเนี่ยค่ะมาถึงนี้นะคะ ดูสิหน้ากว้างมากๆเลยอะค่ะนี่เราก็จะไปที่ หมุด ในแปลงที่2กันค่ะ คุยกันไปแล้วมองหน้ากันด้วยนะคะถ้าใครมาที่ตรงนี้มาอยู่ที่นี่ค่ะไม่ต้องกลัวการโดดเดี่ยวหรือในเรื่องของความไม่สะดวกในเรื่องของอาหารนะคะอาหารการกินเก็บอาหารป่าได้ด้วยนะคะแล้วก็ ด้านหน้านะคะที่จะห่างจากตรงนี้ไปโรงเรียน ด่านช้างวิทยาเนี่ยห่างจากตรงนี้ประมาณ5กิโลเมตร5กิโลเมตรนะ ตรงนั้นเป็นศูนย์อาหารเลยนะคะมีซูเปอร์มีทุกสิ่งอย่างที่เราต้องการจะ จับจ่ายนี้เราจะมาถึงหมุดที่แปลงที่2แล้วนะคะ วันนี้ครูกันพาเดินขึ้นเขา สวยอะให้ดูไม้สักเป็นหลักเลยค่ะ แค่ท่านใดซื้อนะคะไม้สักก็คุ้มแล้วค่ะในราคาไร่ละ 390,000 เนี่ย พร้อมที่ดินนะคะ 390,000 ไม่ใช่ที่ดินเปล่าอ่ะเรามาเจอหมุดแล้วเนี่ย เราดูหมุดก่อนนะคะมีหมุดแล้ว นี่คือโฉนดที่2เดี๋ยวหันกลับไป ให้ดูอีกครั้งหนึ่งวิวภูเขาสวยค่ะเป็นว่านะคะวันนี้ครูกันพามาอัปเดตให้ดูนะคะ ไม่รกนะก็คือมีคนดูแลสวนอยู่ตลอดเวลาค่ะ ท่านใดมาจับจองหรือมาซื้อมาเป็นเจ้าของใหม่เนี่ยคุ้มค่ะครูกันบอกเลยว่าคุ้มมากอ้าวตอนนี้นะคะเรามาสุดแล้วสุดแปลง ถัดไปนั้นก็มีคนมาซื้อจับจองแล้วก็สร้างบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นรีสอร์ทเลยค่ะ ค่ะ ถ้าสนใจก็โทรมาแล้วจะพามาชมพื้นที่ก่อนการตัดสินใจนะคะเป็นเจ้าของแต่บอกได้เลยว่าคุ้มจริงค่ะ อยู่ไม่ไกลนะคะไม่ไกลกรุงเทพแล้วก็ศูนย์อาหารอยู่ตรงนี้ใกล้ๆนะคะ หาดทรายขาวด้วยนะคะหาดทรายขาว ส่วนหาดทรายขาวเนี่ยเราก็จะ ส่วนมากเนี่ยก็จะมาเที่ยวกันช่วงสงกรานต์นะคะ อย่าลืมนะคะถ้าติดตาม เราในเพจของพลอยปวีแล้วนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอด่านช้างจังหวัดเลยซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอแค่ 15 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ค่ะไว้พบกันนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี